อ้างเป็นตำรวจ 191 ตุ๋นขายแอร์รถหมายจับเพียบ ชุดสืบสวนกองปราบบุกรวบหนุ่มแสบ 18 มงกุฎชอบอ้างตัวเป็นตำรวจ 191 หลอกขายของสารพัดทางสื่อสังคมออนไลน์ ตั้งแต่แอร์มือสองยันรถยนต์มีชาวบ้านเดือดร้อนจำนวนมากตำรวจหลายท้องที่ขอศาลออกหมายจับติดตัวเป็นหางว่าว5หมายจับหลังจับกลุ่มได้คอตกรับสารภาพส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางกรวยดำเนินคดีและประสานโรงพักอื่นที่ออกหมายจับมายัดตัวไปดำเนินการต่อไปปรวบหนุ่มแสบอ้างเป็นตำรวจ 191 ตุ๋นชาวบ้านหมายจับเพียบรายนี้เปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 5 เมษายนพลตำรวจตรีวิทยาศรีประสิทธิภาพผู้บัญชาการกป.สั่งการให้พันตำรวจเอกมนูญแก้วกำผู้กำกับ 1 บกป.พันตำรวจตรีเอกรัฐจันทร์มณีสวกก1 บกป.นำกำลังจับกุมนายสุรวุฒิบุญมาเลิศอายุ 29 ปีบริเวณริมถนนพุทธมณฑลสาย 5 ต่อบางกระทึกกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมตามหมายจับศาลจังหวัดนนทบุรีที่ 948 2566 ลงวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและทุจริต หรือหลอกลวง โดยนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากนายสุรวุฒิมีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นตำรวจ 191 โพสต์ข้อความตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆประกาศขายแอร์มือสองจำนวนมากอ้างว่าเป็นแอร์เก่าจากอาคารที่ทำงานตำรวจ 191 มีผู้หลงเชื่อติดต่อขอซื้อพร้อมโอนเงินค่าแอร์ให้จำนวนมาก แต่เมื่อถึงกำหนดนัดรับสินค้ากลับไม่สามารถติดต่อนายสุรวุฒิได้เพราะผู้ต้องหาปิดการติดต่อเชิดเงินไป นอกจากนี้นายสุรวุฒิยังมีพฤติกรรมแอบอ้างตัวเป็นตำรวจหลอกขายรถยนต์มือสองแต่เมื่อมีเหยื่อติดกับหลงเชื่อซื้อรถไปใช้นายสุรวุฒิจะทำทีติดต่อขอรถคืนอ้างว่ารถคันดังกล่าวมีปัญหาด้านเอกสารไม่สามารถซื้อขายได้แล้วจะโอนเงินคืน ให้ในภายหลังก่อนนัดรับรถกันบริเวณปั๊มน้ำมันย่านถนนราชพฤกษ์ถึงเวลารับรถนายสุรวุฒิจะทำทีแสดงภาพในโทรศัพท์มือถือบอกว่าโอนเอาเงินคืนให้เรียบร้อยแล้วพอผู้เสียหายเห็นภาพจากโทรศัพท์มือถือหลงเชื่อว่ามีการโอนเงินจริงจึงยอมส่งมอบรถคืนให้กับนายสุรวุฒิกว่าที่ผู้เสียหายจะรู้ตัวว่าเป็นสลิปโอนเงินปลอมนายสุรวุฒิขับรถหลบหนีไปแล้ว ที่ผ่านมามีผู้ตกเป็นเหยื่อของหนุ่มแสบรายนี้หลอกลวงเงินด้วยกลวิธีต่างๆจำนวนมากต่างกระจายแจ้งความตามท้องที่เกิดเหตุจนมีการออกหมายจับลักษณะเดียวกันถึง5หมายจับต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบสวนทราบว่านายสุรวุฒิหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนำกำลังตามจับกุมตัวดังกล่าวสอบสวนนายสุรวุฒิเบื้องต้นให้การรับสารภาพควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรีดำเนินคดีและประสานพนักงานสอบสวนที่มีหมายจับมายัดตัวไปดำเนินการต่อไป